คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะมาสอนให้กับนักเรียนได้เรียนรู้กันนะคะเป็นการบูรณาการการเรียนการสอนในวิชาสังคมศึกษานะคะ เด็กๆสามารถเข้าชมคลิปวิดีโอของคุณครูได้ตั้งแต่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เลยนะคะ เด็กๆคะหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยพระราชทาน พระราชดำริชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิตแก่ประสบนิกรชาวไทยมาโดยตลอดยาวนานถึงกว่า 25 ปีนะคะตั้งแต่ก่อนเกิดวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจและเมื่อภายหลัง ได้ตรงเน้นย้ำ แนวทางการแก้ไขเพื่อให้รอดพ้นและสามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงและก็ยั่งยืน ภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์และความเปลี่ยนแปลงต่างๆ เด็กๆคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเกี่ยวกับ3ห่วงแล้วก็2เงื่อนไข มาให้เด็กๆได้รู้กันนะคะว่า หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง3ห่วง และก็2เงื่อนไขเนี่ยมีอะไรกันบ้างเด็กๆดูใน หน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ เขาบอกว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นทางสายกลางมีอะไรบ้างมีพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ความรู้ความรอบรู้รอบคอบระมัดระวังคุณธรรมก็มีความซื่อสัตย์สุจริตขยันอดทนมีสติปัญญาและก็แบ่งปันนำไปสู่เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรม ความสมดุลพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงเด็กๆมาดูความหมาย ของ คำว่าพอเพียงหรือคำว่าพอประมาณค่ะพอประมาณหมายถึง ความพอดีที่ไม่น้อยเกินไป และไม่มากเกินไป โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เช่น การผลิตและการบริโภคที่อยู่ในระดับที่พอดี อย่างเช่นนะคะ เด็กๆรับประทานขนม นะคะ คุณแม่ให้ตังมาใช่ไหมมาโรงเรียน30 บาท เด็กๆซื้อขนมกินขนมจน อิ่มแล้วนะคะ เด็กๆก็ไม่เพียงพอ เด็กๆก็ไปยืมเงินของคนอื่น ยืมเงินเพื่อนมาซื้ออีก อย่างนี้เขาเรียกว่าไม่เพียงพอนะคะ หรือไม่ก็ได้มา30 บาท ซื้อขนมนิดเดียว ซื้อขนมซื้อข้าวนิดเดียวอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่เพียงพอ คำว่าพอประมาณก็คือให้พอดีไม่มากเกินไปและก็ไม่น้อยเกินไป จนต้องมารบกวนหรือว่าเบียดเบียนคนอื่นนะคะ อย่างเช่น กินไม่อิ่มไปขอเพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่า ใช้จ่ายเงินไม่พอไปหยิบยืมเพื่อนเพื่อนก็เดือดร้อน เราก็เดือดร้อนไปด้วยนะคะ ต้องมาคืนเขา มาดูข้อที่2กันค่ะ ความมีเหตุผลหมายถึงการตัดสินใจเกี่ยวกับระดับความพอเพียงนั้น จะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้น จากการกระทำอย่างรอบคอบนะคะ คือการตัดสินใจทำอะไร เด็กๆต้องเป็นยังไงคะ ต้องมีเหตุผล นะคะ คิดแล้วคิดอีกนะว่าสิ่งที่เราจะตัดสินใจทำนั้น นะคะ มันสร้างปัญหาไหม หรือทำให้ตัวเองเดือดร้อนหรือเปล่านะคะ คิดให้รอบคอบ คิดอย่างมีเหตุผล จำเป็นหรือไม่จำเป็นในสิ่งที่เราตัดสินใจกระทำสิ่งใดไปก็ตามนะคะ ต่อไป 3 ภูมิคุ้มกันหมายถึงอะไร ภูมิคุ้มกันก็คือการเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นโดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ นี่คือภูมิคุ้มกันนะคะ รับมือเตรียมพร้อมนะคะ ต้องทำใจให้ได้ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอนาคตข้างหน้าของเราเนี่ยนะคะ ถ้ามันเกิดขึ้นมาเนี่ยเราจะรู้สึกยังไง เราจะอยู่ยังไงนะคะ เราต้องรับมือกับสิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงในอนาคตให้ได้ โดยมีเงื่อนไข นะคะ นักเรียน ฟัง3ห่วงไปแล้วนะคะ เงื่อนไขของการตัดสินใจในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ให้อยู่ในระดับพอเพียงมี2ประการ ดังนี้ค่ะเด็กๆ 1 เงื่อนไขความรู้ ประกอบด้วยความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาต่างๆ วิชาการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับรอบด้าน ความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกัน เพื่อประกอบกับการวางแผนและความระมัดระวังในการปฏิบัติ เงื่อนไขคุณธรรม เงื่อนไขคุณธรรมที่จะต้องเสริมสร้างประกอบด้วย มีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความอดทน มีความเพียร ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต นี่คือ3ห่วง2เงื่อนไขในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่คุณครูนำภาพการ์ตูนมาให้เด็กๆดูว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้สอน ให้ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงในที่ทำการเกษตรนะคะ อย่างเช่นแบ่งที่ดินเป็น10ไร่นะคะ ในที่ดิน10ไร่นั้นจะต้องทำอะไรบ้าง เพื่อให้มีครบทุกๆอย่างใน10ไร่ก็แบ่งเป็น30 30นะคะ แล้วก็30และ10เด็กๆเคยได้ยินไหมคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครู ค่อยอธิบายให้เด็กๆฟังว่าทำไมเงื่อนไข30 30 30 แล้วก็10รวมเป็น100เนี่ยหมายถึงอะไร เดี๋ยวเราค่อยติดตามในคลิปหน้านะคะ เด็กๆมาดูฟังต่อค่ะ แนวพระราชดำริในการดำเนินชีวิตแบบพอเพียงนะคะ ยึด1ทำให้เรา ยึดอะไรคะ ความประหยัด ตัดทอนค่าใช้จ่ายในทุกด้านลดและลดละความฟุ่มเฟือยในการดำเนินชีวิต ถ้าเด็กๆนะคะ มีนำหลักปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้ เด็กๆก็จะได้ อย่างเช่นข้อที่1มีความประหยัดนะคะ แล้วก็ลดความฟุ่มเฟือยนะคะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยอยู่สบายมีความสุข 2ยึดถือประกอบอาชีพด้วยความถูกต้องซื่อสัตย์นะคะทำอาชีพที่สุจริตนั่นเองนะคะ ไม่ก่อความเดือดร้อนให้กับสังคมหรือผู้อื่นนะคะ 3. ละเลิกการแข่งแย่งผลประโยชน์และแข่งขัน ในทางการค้าแบบสู้กันอย่างรุนแรงนะคะ 4. ไม่หยุดนิ่งที่จะหาหนทางใช้ชีวิตหลุดพ้น จากความทุกข์ยากด้วยการขวนขวายใฝ่หาความรู้ให้มีรายได้เพิ่มพูนขึ้น จนถึงขั้นพอเพียงเป็นเป้าหมายสำคัญ ก็คืออย่างเช่นเรามีอาชีพหลักอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นคุณครูรับราชการเป็นครูมีอาชีพหลักมีเงินเดือนนะคะ คุณครูก็ อาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะสมมตินะคะ คุณครูก็ต้องไปหารายได้พิเศษอย่างเช่น ขายของออนไลน์ก็ได้ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ ขายของหลังเลิกเรียนอะไรแบบนี้ หารายได้พิเศษเพื่อให้เข้ามาจุนเจือในครอบครัวนะคะ ให้มีรายได้เพิ่มขึ้น เราไม่หยุดนิ่งแค่รายได้ของ อาชีพเป็นครูเท่านั้น เราก็หาวิธีอื่นที่ทำยังไงก็ได้ให้เรามีเงินเพิ่มมากกว่าเงินเดือนที่เราได้รับในทุกๆเดือนนั่นเองนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ ปฏิบัติตน ในแนวทางที่ดีละสิ่งชั่วประพฤติตนตามหลักศาสนา ข้อนี้ก็สำคัญนะคะ นักเรียนการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขเราจะต้องปฏิบัติตนเป็นคนดีนะคะ ยึดหลักคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา การทำดีไม่ทำความชั่วทำให้เราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็เป็นคลิปวิดีโอหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวที่คุณครูนำมาให้นักเรียนนะคะ เป็นแบบสรุปย่อๆสั้นๆ เพื่อนักเรียน สามารถไปค้นคว้าในข้อมูลอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือในหนังสือวิชาสังคมสาระ เศรษฐศาสตร์นะคะ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเอาไปอ่านเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูมีเพลงมาฝากให้นักเรียนฟังเพลงนี้นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะจบการเสนอ
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย
เด็กๆเคยได้ยินเพลงนี้ใช่ไหมคะ
อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน
เป็นเพลงอยู่อย่างพอเพียง เด็กๆไปสามารถเข้าไปชมใน YouTube ได้นะคะ
พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเอนกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้
คลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ